โอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ <coughs> คือวันนี้ผมจะมาให้ท่านผู้ชมให้คะแนนต่อนะครับ โอเค ตั้งแต่ เรื่องแรก เราชมบ้านกัน นะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนู้นไม่เกี่ยว <laughs> อันนู้นไม่เกี่ยว โอเคเข้าว่านะ อันนี้ก็จะ <coughs> ไม่ได้ดูรอบตัวบ้านแล้วก็จะมา โอเค เปิด โอเค อันนี้ก็จะเป็น โคบัวนะ อันนี้ก็ทำไปเล่นๆไว้เปิดนึง เอาไว้รำคาญหูเล่นอันนี้ก็จะเป็นภาพ นะ ภาพอะไรเนี่ย ภาพนางเงือกหรือเปล่า ไม่เอาภาพนางเงือกภาพเป็ด อันนี้ก็จะเป็น สวนหลังบ้านนะครับ <coughs> ก็เก็บไปได้นะไปป่าเนี่ย ก็ลองตัวอีกทีนะเก็บไป โดน มันเป็นสวนหลังบ้านนะเป็นที่อะไรดอกไม้ อะไร ก็จะเป็นพวกดอกไม้ ไออะไรนี่แหละ <coughs> อะไรแหละนะไม่ใช่ไอ อันนี้แหละเก็บวางก่อนเก็บของ กองก็ไปอยู่เดียวนะบ้านจน อะไรก็จะเป็นที่ดูทีวีนะครับที่เด็กๆชอบดูทีวีจอแบนนะ ปุ้งก็ดาเดอปุ้งก็ เอาลืมไปโทษ มันลงไม่ได้เมืองมาด้วยไอ้ก็จะเป็นเตียงนอนอะไรแล้วแต่นี่แหละ ก็นอนต่อนอน นอนนอนนอน นอนไม่ได้ โอเค เตียงใต้ล่างคลิปครับ ก็บินได้บิน โอเคจะต้องมีหมดนี้บิน ก็หลังคาบ้านนี่ก็จะเป็นกระจกอันนี้จะเป็นโคมไฟลืมเลย มองไม่เห็น แล้วก็จะเป็น บนบ้านอันนี้ก็จะเป็น ยังไงอะอันนี้สร้างแบบสไตล์ตัวเองครับ ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็จะเป็น ฟาร์มข้างบนด้วย แล้วจะเป็นข้างใต้อะ โอ้ดี เสียวมากเลยนี่ จริงๆอยาก ถ้ามันครับมีป่าแล้วเลี้ยงป่าไปเรื่อยๆ สามารถสร้างสไตล์ตัวเอง ไม่ลอกเลียนแบบใครมานะครับสร้างสไตล์ตัวเอง เจอไอ้แบะลอกคนนี้ลอกคนมา มาดูคนแล้วก็ลอก โอเค โซฟาก็ ผมไปเล่นเซิร์ฟ ไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งมาผมได้ยศหนึ่ง แล้วผมได้ยศหนึ่งยังไม่ได้ยศหนึ่ง ผมชื่อ ยังไม่ขีด จะพิมพ์ไม่ดูเลย เซิร์ฟหนึ่งอะ อย่างเงี้ย C O R 0 U N A N G เนี่ยชื่อเนี่ยอ้าว ก็พิมพ์ไปให้เลย A O R K U N เนี่ยชื่อเนี่ยมีขีดอยู่ข้างหน้าด้วย ลืม นะฮะ นั่นแหละผม ไม่รู้ใช้ท่านี่ ผมเป็น เวลาผมเล่นเซิร์ฟอะผมจะเป็นคนนิ่งอะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดจา นะ นะครับผมเป็น คนไม่ชอบพูดนะครับ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูดผมจะไม่ค่อยพูด รักความสงบ แล้วก็ผมก็ได้ยศวินเนอร์มา แล้วก็ไปแล้วผมก็ทำห้องเช่าเว้ย ห้องเช่าเลยเว้ย มีคนมาเช่าด้วยกัน โอ้โหแป๊บคนมาเช่ากันเพียบอะผมให้แม่ง ไอ้นี่แหละผมให้ไอ้นี่แหละ อะไรอะ <coughs> ผมให้นี่มันด้วย อะไรวะมันมีคนเป็น <coughs> มันไม่มี มันไม่มีคนในนี่อะไรอะ มันไม่มีโอพีคนหนึ่งอะผมให้มันเช่าฟรีเว้ย ห้องมันยังรู้อะผมตกแต่งให้ ผมมีหนึ่งห้อง แต่ตอนนี้เซิร์ฟหายไปแล้วโอ้โหมันเลย มันบ้าอยู่เลยมันเลยไม่ช่วยเลยแล้วผมก็จะสร้าง ซีลอสโชโลนะ คือการทำเนี่ย หรือผมอัดไปแล้วอะ ยังมั้ง ผมมีภาพอยู่นะ นะครับ โอเค แล้วนี่ก็เราก็ไปเห็นคนนึงทำมาแล้วก็ทำมาโอเค อันนี้ทำเองไม่ได้ลอกใครมา อันนี้ ทำเองอันนี้ก็ทำเองนะเป็นไง อันนี้ไม่ทำเอง ไปหาที่หาอันนี้แหละ ที่ผมทำอ่ะ บ้านแบบเช่าอ่ะ มีคนมาเช่าเก็บอ่ะ เตียงนี่ เตียงกับถึงไอ้นี่แล้วอ่ะ ห้องครัวแล้วอ่ะ เฮ้ยจริง เนี่ยอันนี้แหละแบบนี้แหละแต่ภาพมันใส่ไม่ได้ ในเซิร์ฟเวอร์ผมก็เลยไม่ใส่ แต่บ้านไม่เป็นแบบนี้นะ น้ำมันก็วางไม่ได้ในเควสอะโอ้โห โคตรจะเห็นน้ำเลย อ้าวเพลงดับแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ถ้าพูดเบาก็ขอโทษ ด้วยนะ เพราะเพิ่งตื่นMinecraft Story ที่จริงผมอยากเล่นอยู่นะ แต่มันโหลดไม่ได้เข้าใจไหม มันโหลดไม่ได้อะดิ ก็ไม่รู้ทำไมอะอยากเล่นจะตายอะ แต่สุดท้ายเล่นไม่ได้ ทำไมอะ ไม่มีให้โหลดฟรีอะ ถ้าโหลดฟรีนี่จะดีใจมาก เดี๋ยวมดนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะเพื่อ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ปิดไว้นะก็ให้ดูอะ ปิดไว้ไม่ให้ดู ปิดไว้ไม่ให้ดู เกี่ยวฝาไปดู ไอ้กูปีน อันนี้ก็จะดี ก็จะเป็นกำแพงไททันนะครับแต่ ไม่มีเลยครับไม่มีอะไรทำสร้างบ้านได้แค่3หลังอะที่หลัง ก็ไม่เห็นแต่ทำนะ ก็ให้คะแนนนะด้วยนะครับก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอ สวัสดีสวีดสวัสดีค่ะ ไปละ